ไม่มีน้ำตาล ใช้คาเฟอีนธรรมชาติ กลิ่นลิ้นจี่ มีความซ่าของโซดา ซ่าสดชื่น ตื่น เย่ สวัสดีครับ ช่วยกันทำกิน by YAY Energydrink วันนี้ผมอยู่กลางสวนมะพร้าวนี่บรรยากาศแบบชาวสวนขนานแท้เลยนะครับเขาขายมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ดี ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ บางหว่าตลิ่งชันชานเมืองกรุงเทพนี่เอง ในบรรยากาศแบบนี้นะครับเขาเล่นสเก็ตกันครับ สั่งน้ำมะพร้าวปั่นไว้ยังไม่มานะครับ ไม่รู้ทางร้านเขาทำเสร็จหรือยัง
เอาน้ำมะพร้าวปั่นได้แล้วครับ
โอ้โหแหมมาทันใจเหมือนไม่ได้นัดกันไว้
ครับ
นี่คือคุณมิกกี้
สวัสดีครับ
เจ้าของสถานที่แห่งนี้ มิกกี้ครับเราไม่ได้มีแต่สวนมะพร้าวนะ
ครับ
มีมะปราง
มะปรางหวาน
สวนกล้วยนี่เป็นแนวทิวแถวยาวไปนู่นนะครับ พันธุ์อะไรฮะกล้วย
อ่ากล้วยหอมครับ
ไม่ใช่กล้วยตานี
ไม่ใช่
เพราะว่ามันจะปลายหวีเหี่ยว
หิ้วหวีไปครับ
หิ้วหวีมา
<laughs>
ที่นี่ลานสเก็ตครับ ผมไม่ได้พูดผิดนะ
ไม่ได้พูดผิดครับลานสเก็ตอยู่ในสวนมะพร้าวเลยครับ
แล้วไม่ใช่สกีน้ำด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไถไปตามท้องร่อง เป็นสเก็ตบอร์ดแบบผาดโผน
ใช่
ที่เล่นสเก็ตเพื่อให้โดดขึ้นมาเก็บมะพร้าวไหมฮะหรือไง
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว คือสวนนี้เป็นสวนของต้นตระกูลครับ อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วและผมเป็นรุ่นที่ห้า
โอ้
เราไม่ได้ขายที่ครับ อยากเก็บไว้ทำธุรกิจของครอบครัวไปเรื่อยๆประจวบกับผมอาชอบเล่นสเก็ตบอร์ด
ครับ
ก็เลยทำลานสเก็ตไว้ในสวน
และเป็นความลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ <laughs> เราจะไปดูกิจการของมิกกี้เขาคนหนุ่มๆสาวๆ
ใช่ครับ
วัยไล่เลี่ยกับเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
กับเราหรือกับมิกกี้
ครับผม
<laughs> ออกจากสวนมะพร้าวออกจากสวนกล้วยไปด้วยกันครับ ไปดูลานสเก็ตฮะ นี่แหละลานสเก็ตของร้านเขาโคโค่ฟาร์ม
ใช่ครับโคโค่ฟาร์ม อันนี้ออกแบบเองหมดเลยครับ นึกจากที่เราเล่นด้วยแล้วก็ดูจากของเมืองนอกด้วยใช่
อืม ครับ
จุดเด่นก็คือเป็นจะเป็นโบ
เป็นอ่างสำหรับโดดไปโดดมาอย่างเงี้ยนะ
ใช่เป็นเหมือน ใช่เหมือนชามข้าว
อ่าไอ้หนูมาเลยลูก โดดได้เลยตามสบาย ขออย่างเดียวอย่าชนอาเท่านั้นนะ <laughs> นี่ครับ โอ้โห ไปเลยฮะ คนละแวกนี้เนี่ยเขาเดินกันไหมหรือว่าเล่นสเก็ตบอร์ดกันหมดมิกกี้เล่นกันทั้งบ้านไหม
หลักๆก็ผมกับแฟนพี่ชายก็เล่นบ้างครับ
พ่อกับแม่เล่นไหมฮะสเก็ต
<laughs> แม่พอสอนเขาแล้วเขาล้มแขนหักก็คือเลิกเล่นแล้ว
<laughs> เฮ้ยจริง
จริงๆครับ
เออแม่ก็น่ารักนะไม่ดื้อลูกใช้ทำอะไรก็ได้ <laughs> คนมาเล่นที่นี่เนี่ยต้องเสียค่าบริการยังไงฮะ
อ๋อไม่เลยครับที่นี่เปิดให้เข้าฟรี
ฟรี
แค่อาจจะห้ามเอาอาหารกับน้ำข้างนอกเข้ามา มาอุดหนุนน้ำกับข้าวเรา
อืม เราขายอาหารเครื่องดื่ม
ใช่
แต่ว่าค่าเช่าค่าชั่วโมงไม่มี
แบกบอร์ดมาไม่ซื้ออะไรเลยก็ได้แล้วกลับบ้านก็ได้ไม่เป็นไรครับไม่ว่าเลย
อย่างนั้นเลย
ครับ
แต่ว่าเราจะจำไว้
<laughs> ทุกอ่างทุกบ่อลงได้ฟรีหมดเลยครับ
แหมพูดว่าทุกอ่างมันยังไงยังไงอยู่โบโบ
<laughs> ทุกโบอ่าใช่ครับ
อ่า
ถ้าตอนเช้ากลางวันคาเฟ่ยังไม่เปิดแต่มาเล่นได้
อืม
มาเล่นได้ คาเฟ่เราจะเปิดช่วงสี่ห้าโมง
อ่าสี่ห้าโมงเย็น
ใช่
เรื่อยไปจนถึง
เที่ยงคืนครับ ปิดเที่ยงคืน
และประธานโทษนะตอนที่เราคุยกันมีหน่วยอะไรฮะนั่นน่ะเห็นใส่หมวกไหมพรม
<laughs> เอาน้องคนนี้ <laughs> น้องคนนี้ชอบใส่โม่งครับมาทุกวันใส่อย่างนี้ทุกวัน
ใส่ไอ้โม่งเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ถ้ามาตัวเปล่าไม่มีอุปกรณ์
เรามี แผ่นให้ยืม มีหมวกกันน็อก มีสนับป้องกันให้ให้ยืมหมดเลยครับ
อืม
ก็จะมีหมวกกับแผ่นที่คิดค่าเช่า แต่สนับป้องกันฟรี
สนับเข่าสนับแข้ง
มีทุกส่วนครับ
ถ้ามีปัญหามีสนับมือไหม
หลังร้านครับ <laughs> เรามีบริการสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยจนแบบเล่นอย่างเท่เลยอย่างนั้นก็มีครับ
<laughs> ถ้าไม่เป็นเลยอ่ะ อืม อืม ไม่ได้สอนแขนหัก
อันนั้นแม่เล่นตอนผมไม่อยู่ครับ
อ่าคนอยากมาเขามาไงเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ่า search แผนที่ใน Google Map ครับ Coco Farm Cafe Skate Park ได้เลยครับผม
ครับ ยังไงก็มาถึง
ครับ
แบกบอร์ดมาเลยว่างั้น
ใช่อยู่ในกรุงเทพ
ใจเต้น โอ้โอ้โอ้หัวใจเต้น
ฝนตกทำไงครับเนี่ย
ตกก็เป็นสวนน้ำ
เฮ้ยคือน้ำมันก็ขังอยู่ในนั้น
<laughs> เราจะมีท่อครับ แต่บางทีพอฝนตกแรงท่อมันเล็ก มันก็จะออกไม่ทันเด็กๆก็จะมาสไลเดอร์กันเล่นครับ
ไม่ต้องมีสเก็ตบอร์ดแล้ว
<laughs>
บอร์ดวางไว้
ใช่ พอฝนเริ่มตั้งเขานี่มากันแล้วครับแก๊งหนึ่งแก๊งจักรยานมาตั้งกันแล้วครับ
แหมพูดยังกระกบ
<laughs>
แต่ผมว่าน่ามาฮะคือบรรยากาศมันแปลกตามากเลยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับโดดเล่นสเก็ตบอร์ดไปเหลียวไปมองก็นั่นนะฮะมะพร้าวท้องร่องแล้วน้ำมะพร้าวปั่นที่นี่เนี่ยผมไม่อยากให้พลาดนะฮะมาปั๊บเนี่ยเล่นไม่เล่นไม่รู้
ครับ
มะพร้าวเนี่ยต้องเล่นเลยครับสเก็ตอีกเรื่อง <laughs> ข้าวปลาอาหารเนี่ยก็มีอาหารตามสั่ง
กะเพรากระเทียมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ส้มตำก็มี
และนี่คือมุมคาเฟ่ของโคโค่ฟาร์มนะครับใครมาปั๊บก่อนเล่นนั่งเย็นๆตรงนี้ก่อน
นั่งเย็นๆหรือมารอแฟนก็ได้ครับ
มะพร้าวลูกนี่แช่เย็นเจี๊ยบวันนี้คุยกันได้รสชาติครับแล้วก็ได้เห็นกิจกรรมได้เห็นความสุขของคนที่เขารักในกีฬาประเภทนี้นะครับทางรายการมี
ครับผม
YAY Energy Drink ครับกลิ่นลิ้นจี่มีความซ่าของโซดาไม่มีน้ำตาลซ่าสดชื่นตื่นเย่มอบให้กับมิกกี้หนึ่งลังครับ
ใจเต้น โอ้โอ้โอ้หัวใจเต้น